สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับ วันนี้พอกับผมคือเก่าบรรจงแฟมิลี่ครับผม วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ด เฮียนี่ครับ เฮีย แปลกๆเนาะพี่น้องเนาะเฮียไอ้ ปลาเมืองแห้งครับไอ้ปลาเค็มครับมันเป็น ตัวหลอดๆครับตัวหลอดๆสักซ้ำนี่แหละ ผมว่ามันกินมันแห้งก็ปลาหมึกผมเลยอยากลองนะครับเนาะ ปลาเค็มมาจากทะเลนะครับ พี่สาวส่งมาให้ตาไต่ก็เลยผมอยากลองเบิ้งนะครับว่ามัน มันจะเป็นยังไงนะพี่น้องเฮียแปลกๆเนาะ ลองเบิ้งครับพี่น้องลองเบิ้งไม้กับไม้เก้านี่แหละครับไม้ผู้ปลาคอหลายๆเนี่ยครับเคยมาใส่แล้ว เดี๋ยว ใส่แล้วค่อยมาลุ้นน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันตอนยามครับพี่น้องครับ ลองครับเฮียแปลกๆครับ เดี๋ยวเราล้อลุ้นตอนยามเนาะพี่น้องเนาะ ตามมันจะเป็นยังไงครับผม ครับโอเคครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตใส่กันจะเข้าด้วยครับเด้อเดี๋ยวเราลุ้นตอนยามครับผม โอเค สวัสดี <coughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพอกันตอน สองทุ่มครึ่งครับผม มายามเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากใส่ไว้ ยี่สิบหลังพี่น้อง เบ็ด เฮียปลาหมึกกับเฮียปลาเค็มเนาะครับเนาะ เฮียแปลกๆเนาะพี่น้องลองเบิ่งเนาะครับเนาะว่ามันจะกินบ่ ยามมาสองสามหลังแล้วมันบ่ถือครับพี่น้อง เบิ่งหลังมันหกหกเลยพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี่ก่อนครับ วิจังได้เห็นเสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มน่ะพี่น้อง ดูลึกๆไปแล้วครับเป็นซองหลุดอยู่มันครับ หกเติบด้วยครับ อีหยังถือวะน้อเอ้า เอ้าก็เป็นตึงๆพี่น้องเฮ้ยอู้ถือถืออยู่ครับถืออยู่ครับ อู้ปลาคอใหญ่พี่น้อง อู้ตัวใหญ่เลย ครับ เห็นป่ะครับพี่น้อง อุ้ย ครับเห็นป่ะครับ อุ้ยตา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 ย รายการพี่น้องรายการ นะครับ อู้ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ โอ้ยเฮียแปลกๆครับ เนาะพี่น้องเนาะ ครับ พี่น้อง อู้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ครับ คุณนะครับไม่เป็นเครื่องโลบดิพี่น้อง อู้ โอเคครับขออนุญาตเก็บพี่น้องโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ ในการในการครับผมเฮียปลาเค็มครับ โอ้เชียงแรงในชีวิตพี่น้อง งามงามงามพี่น้องงามงาม โอ้เยี่ยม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  เก็บก่อนเลยพี่น้องขออนุญาตเก็บก่อนครับผม ยามต่อพี่น้อง หกหกนี่เด้อครับ โอ้ย ในโน่นนั่นอู้อยู่ไกลคุณพี่น้อง เงียบๆอยู่ครับ ยังเห็นเฮีย อยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง ท่านกินครับปล่อยปล่อยไว้พี่น้อง ยามต่อครับผม ใส่บ่หลายหลังหรอกครับผมใส่แค่ยี่สิบหลังครับ ใส่ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เห็นเฮียแปลกๆผมก็เลย อยากลองคือกันพี่น้อง ถ้ามันกินนะ ก็อยากลุ้นกันแหละครับ ข้างหลังต่อพี่น้อง เสียงหนูครับ หลังนี้เด้ หลังนี้ก็บ่ถือครับ เฮียยังอยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง ปล่อยไว้ครับผม ไปต่อครับ น้องพูนทางล่างกับว่าท่านกินพี่น้อง ไกลๆคุณครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ครับ ว่าถือดอกพี่น้อง ไปไปเลยครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสองหลังสุดท้ายนี่แหละมั้งครับ บ่ถือครับพี่น้อง เหี่ยยังอยู่คือเก่าครับผม น้องคูนกับบ่ถือครับ เหี่ยยังบ่ทันเบิดอยู่คือเก่าเนาะพี่น้อง โอเคครับยามเสร็จแล้วพี่น้องยามแล้วแล้วรอบกลางคืนเนาะครับเนาะ ยามยามคืนเสร็จแล้วพี่น้อง จะมีสองยามนะครับเดี๋ยวมียามยามเช้าพี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับรอบ พี่น้อง รอบเมื่อกี้ครับผม ตัวใหญ่ครับพี่น้องคุณ อุ้ย นี่ครับงามครับครับปลา ตัวงามเขียวปื้อเลยพี่น้อง นะครับ ใส่ทำแขนเลยพี่น้อง งามครับพี่น้อง โอเคครับ โอเคอันนี้รอบมันคืนนะครับเดี๋ยวเราลุ้นตอนเสาร์กันนะครับเนาะ โอเคครับตอนเสาร์พอกันอีกรอบนึงนะครับเนาะโอเคครับ